เย็ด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 เท่ด้วยว่ะหอบด้วยหอบด้วยเท่ เย็ดเย็ดหลังใส่ติ๊กก็
ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็มคนล่าฝัน แล้วก็สวัสดีทักทายไปทางเพจ Facebook เอ็มคนล่าฝันทุกคนด้วยนะครับ สบายดีพ่อแม่พี่น้องทางสปปลาว จุงกะจุเรียบสรูมาเอาบองโอนครบเนี่ยบาท ร้อยห้าบาทไงเนี่ย มาอยู่เรือรถเรากี่บาท ทั้งหมดสิบสามไร่นะครับ สามไร่รับห้าพันกลับบ้านนะครับ มากันแปดคันลง ลงงานเจ็ดคันนะครับมากันเก้าชีวิต อพอได้เงินใช้ครับผม นี่เลยนะโอ้ สวยแล้วยังใช้งานได้จริงอีกนะครับ เดี๋ยวผมขี่กลับไปกับช่างผีนะครับ ทำไมยิ้มหน่อยวะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย <laughs> อ๋อ ครับผมไปกับพี่เขียวนะผม อ้าวพ่อน้องมิก กลับบ้านนะครับ โชคดีครับผม <laughs> ไปครับผมนี่ไปกับช่างผีนะครับ ก็นี่ก็มารับจ้างอยู่ที่ เขตสำโรงพลันนะผมอำเภอไพรบึงนะครับ นี่นะผมเจ้าของนะผม มีอะไรก็สนใจ ติดต่อไปได้ครับผม ฝั่งนี้ไม่ได้คราดนะผมไว้ที่เขาดำนานะครับ ยังไม่คราด ตอนนี้คราดเสร็จแล้วครับไถคราดนะครับ นาก็หล่มประมาณนึงนะครับผมถ้าใส่ใช้รถเล็กเนาะก็จมกันก็ รวมๆก็อยู่ประมาณสิบรอบเหมือนกันนะครับทั้งไถทั้งคราดนะครับ แต่ว่า รถเล็กมันก็ง่ายกว่ารถใหญ่นะครับ คือรถเล็กมันติดมาก็ถอดผานออก งัดขึ้นนะครับง่ายๆเนาะถ้าเป็นรถใหญ่ติดก็ อาจจะยากหน่อยนะครับถ้าไม่มีเพื่อนมาดึงให้นะครับ นี่ก็กำลังจะกลับบ้านนะครับผมไปทางบ้านสะเดาน้อยนะครับ ไปทางเลาะเลาะไปทางทุ่งนานะครับผมบ้านสะเดาน้อยแล้วก็บ้านสนวนนะครับ ตามมาดูข้างหลังนะครับผมก็มีที่นั่งหน่อยนะครับ <laughs> ตอนนี้นี่น้ำจริงๆน้ำไม่เยอะเท่าบ้านผมนะครับบ้านผมในน้ำเยอะกว่านะครับเป็นน้ำเขื่อนด้วยนะครับ บางคนนี่ทำมันออกไม่ทันนะครับน้ำท่วมทิ้งหมดนะครับ แต่แถวนี้ก็ปลูกมันเหมือนกันนะครับนี่ข้างหน้านี่เลยนะครับ แต่ว่าต้นจะไม่ใหญ่เท่าไหร่ไม่สูงเท่าไหร่นะครับ เนี่ยนะครับผม มานะครับผม นี่ก็มุ่งหน้าเข้าบ้านสนวนตะวันออกนะครับ ท้องฟ้าก็มืดๆนะผมเหมือนฝนจะตกเลยนะครับผมยังไงก็ขอให้ถึงบ้านก่อนนะครับ <laughs>